ตั้งเลย โอเคเรียบร้อยเอาออกจังได๋ละบัดนี้เอามันออกจากจังสิจังได๋บะ อ่ะฮะโอเค เสียงที่คุ้นเคยแม่งบ่ได้เล่นมา2 ปีละ ท่านต้องการโหลดหมู่บ้านเติมกระสุน เอาล่ะมันคือบ่ไปใส่เดี๋ยวนี้ เอาล่ะสิบ่ให้เล่นอีดีแต่เดี๋ยวนี้
A few moments later.
โอ้ยให้ตายเหอะโรบินอะไรของมึงเนี่ย กูสิท่าดีบ่วะ
ไอ้สัส
ได้ยังไดก็อยู่นี่ อะไรของมึงวะ โอ้ย ได้นี่เว้ยเฮ้ย ดูบ้านของฉันสิอะไร อู้ฮ่าฮ่าจะแตก กูสิเริ่มจังไดก่อนมาเนี่ย ตอนนี้เฮามีบ้านอยู่3หลัง อันดับแรกเลยโอเคต้องไปเชื่อม ID กับ Supercell ใช่ไหมไม่ได้เชื่อมใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวไปเชื่อมก่อนเชื่อม ไปถัดไปถัดไปเริ่มกันเลยลงทะเบียนไปต่อเรากรอกอีเมลของเราเข้าไปเลย เราก็จะได้รหัสมาแล้วก็ใส่รหัสเข้าไป นี่ส่งไปเลยบอกโอเคแล้วก็ตกลงเลยใส่ชื่อใหม่ชิบหายละ นี่ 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 โอเค <laughs> เอานี่ก็ได้วะ <laughs> แม่งกวนตีนดีแล้วก็มีของเราอยู่แล้วใช่ไหมก็ข้ามไปเลยโอเคเราเชื่อมแล้วอีก2หลังเราเดี๋ยวเราก็ไปขอเพิ่มเพื่อนอีก2เดี๋ยวมึงใครเนี่ยเพื่อน เพิ่มเพื่อนเพิ่มเดี๋ยวกูสิเพิ่มเพื่อนเลยวะเพิ่มเพื่อนใน Clash of Clans ไอ้นี่ดิ แล้วก็นี่แล้วก็นี่ จากนั้นเราจะมาคันสิสลับ ID เล่นหลายอันใน เคียงเดียว เดี๋ยวลองมากัน สลับบัญชี ปั๊บล็อกอิน ID อื่นๆ ไปต่อ โอเคงั้นกรอกอีเมล ID อื่นใช่ไหมไปล็อกอินเราก็จะได้รหัสมาแล้วกรอกเข้าไป โอเค โอเค หาย แล้วก็มาแบบอุ๊ย บ่เหลือสิหรอ กูเด้อบ่ไปเลยพ่อใหญ่เจ้าสุบาเขาสิสลับบัญชีปุ๊บเรามานี่ อ๋อนี่มันหมุนใส่หมุนอยู่นี่โอเค แล้วก็หมุนนี้เลยเลือกตรงนี้เลยโอ้ยสบายละ เดี๋ยวเข้าไปอีกบัญชีหนึ่งแล้วกันจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มอีกสลับบัญชีเหมือนเดิม ล็อกอิน Supercell ID เหมือนเดิมไปต่อแล้วกรอกอีเมล อีกหนึ่งหลังของเรา เราก็จะได้เลขมา เรากรอกเลขเข้าไป โอเค ยืนยัน นี่อ่ะ โอเค อีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ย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 จากนั้นเราก็มาดูวิธีสลับบัญชีนี่สลับโอ้ง่ายเด้อเนาะส่วนเขาจะไปบ้านหลังอื่นเขากดได้เลยบ่ ปั๊บ ไปเลยฮะ เอ้ยแม่งง่ายก็เก่าอีกป่ะง่ายก็ตอนที่แม่งต้องมากดยืนยันอีกอ่ะเดี๋ยวได้เวลากอบกู้บ้านแล้วครับผม ต้องเห็นอย่างเนี้ยบ่เนี่ย โรงตีเหล็กใส่เอ้ยอย่าเพิ่งมาบอกต่ออีหลาขันสอนโอ้ยเขาจะขึ้นบ้านเราต้องมา เอาเดี๋ยวให้สร้างพ่อจะมีเวียกไว้พ่อได้ให้สร้างมีอ้าวอินโฟโนมาอยู่ตรงนี้2อัน มีเงินอัปเกรดพอดีเลยเว้ยจัดไป นี่ เหลือช่างอีก1ท่านโดยประมาณเอาควายสนู นี่ไง จัดไปเลยนะฮอส เฟียบเสร็จแล้ว อีหยังกับเฮ็ดเบิดเลยแม่หุ่นอ่ะโอ้ กับเบิดแล้วแหมเฮ็ดเบิดไปเบิดแล้วแหม โอ้ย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 อันนี้ความท้าทายประจำฤดูกาลใช่ไหมฮะเราไม่มีตังค์กูไปเติมไม่เป็นจังได๋ละกูบัดนี้ กูลืมไปละที่เซนเราหมองอัปเกรดทหารตรงนี้นะฮะวิจัยก่อนนะฮะทำไมมันเต็มหมดอย่างนี้วะเอ้าแล้วกูไปเฮ็ดเต็มตั้งแต่ตอนใดวะเนี่ยอัปเกรดก็บ่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นบ้าน11ไม่ปืนใหญ่โอเค อีกหนึ่งอันจัดไป นี่เลย สร้างเบิดเปียกแล้วเฮาไอ้ไปบ้านหลังอื่นเฮา ไปไปเบิ่ง เราจะไปบ้านอ่ะไปเดี๋ยว บ่แม่นเฮ็ดจังซี่บ่แม่นบ่กดหนีโอ้ยหาขวง เราไปบ้านเล็กสุด นี่นะฮะเฮ้ยได้อะไรสำเร็จอะไรมาไปรับเลย นี่ยังเห็นอย่างนี้เนาะบัดนี้เหมืองทองคำ จัดไป อันใหม่เราก็วางไว้ตรงนี้ นี่ มันก็ได้ให้กูซื้อที่เคียงสูบแต่เดี๋ยวนี้ คลังเก็บเอารวยคักๆกูบัดเนี่ย วางคันสอนวาง กูละเคียงอันนี้ มุ้ยหรอก เศร้าบ่ดิโอ้ยโอ้ยมันรำคาญแท้ใด เทสลาซุ่มซ่อน วางโอเคสร้างเบิดเวียกแล้วหนีเฮา <laughs> ไปหลังอื่นก่อนนะฮะ นี่เฮาต้องไปหลังใหญ่สุด โอ้โหช่างระเบิดเวียกแล้วป่ะ <laughs> ก็บ่ได้เขาว่าเป็นโดนเติบเลยเนาะ อัพอย่างเดียวเอาอีหยังเนี่ยสิต้องใส่แนวที่มันได้ใส่ตีวอนี่มันอันนี้แล้วกันเอ้า ไป จักมือบ่อยู่แล้ว7 มือโดนกูเฮ็ดเถียงหน้ากับพ่อกูอีกสร้างอึดเบียกมีหยังได้ต้องซื้อไหมเนี่ยไม่มีเลยนี่เนี่ยโอ้ยรวยโอ้ยก็ให้เขามาป่นดูๆสักจังสิได้รวยอันนี้ก็ไม่อะไรเนี่ย แค้นฉันฉันอยู่แค่ฉันผู้เดียวฟังนี่ แม่งเต็มหลอดเฮ็ดอย่างดีว่าเต็มหลอดเนี่ยเดี๋ยวนะมันก็ ช่างว่าง หนึ่งท่าน อันใดบ่โดนบ่มีแต่อันโดนๆโอ้11 มือ เดี๋ยวไปอัพอันนี้ดีกว่า นี่ อันนี้7 มือโอเคเบลมันยังหน่อยอยู่อันนี้ช่างฝั่งนี้อึดเวียกนะฮะก็โอ้ยมีแต่อันห่างๆซะนะเบลก็มีแต่ต่ำๆอยู่เลยอ่ะแล้วก็นานนั้นกูเฮ็ดเอียงของกูลงไปวะเนี่ย เอานี่แล้วกัน ไปพ่อใหญ่ นอนยาวเจ้าส่วนอีพ่อใหญ่นี่เอาใส่มันเอาสิเอาจัก35ค่อยเอาไปลุยแล้วกันโอเคไปพ่อใหญ่นอน แล้วอีก3 คน3 คนนี่อีก3 คนแสดงว่าเราต้องหาเงินไป ต้องหาเงินเพิ่มโอเคไปหาตังค์ด้วย นี่ <laughs> แล้วยกให้เลยอ่ะถ้ายกให้แล้วก็เอาเลยของฟรี แบน เดี๋ยวนะ กูสิได้เบิด ซะบ่นอจังเสีย ไม่เป็นตาได้เบิดบ่วะ ชิบหาย แม่งต้องมาเอาอยู่นี่นำวะ ซ้ำ นี่ ไปเลยหนุ่ม เอาละตังอีฉันอีก100,000อยู่เดี๋ยววันนี้ โอเค ขอบคุณที่ยกให้ครับผมไปละ ว่าเขาได้เป็นล้านน่ะแค่ ไปจัดไป เงินเบิดเลยบัดนี้ใส่กำแพงจังหน่อยนะฮะโอ้โห กำแพงอีหลี <laughs> มันเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเป็นอาวุธใหม่ของโลกตีเหล็กเหรอเอ้าใส่อะบ่มีอ่ะ นี่ไหมคือหยังวะต้องเอาอีหยังซื้อนี่เหรียญอันนี้แล้วกูสิไปหามาแต่ไสอ่ะ เทศกาลมังกรอันนี้คือใครอ่ะ เป็นอัปเดตอีหยังมาเนาะ กูบ่ทันจักอย่าง เทศกาลมังกรเราเฮาสิได้เหรียญมังกรมาแต่ใดอ่ะ เดี๋ยวนะต้องหาคำตอบในเรื่องนี้ ก็บ่มีนี่อยู่นี่บ่มี แล้วเหรียญมังกรเฮาสิได้มาจากไสวะ นี่บ่เก็บอยู่นี่บ่ ฉลองวันตรุษจีนเทศกาลปล้นสะดมเพื่อรับซองอั่งเปา รับได้100ไม่ใช่นี่บ่โจมตีฐานผู้เล่นหลายคนเพื่อเก็บซองอั่งเปาแสดงว่าให้เล่นให้ไปโจมตีให้ไปปล้น มา ฝึกไว้รอย อันนี้ 3,000 เนี่ยมันสิเล่นจังได๋ฮะเนี่ย โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้ากันครับ แต่ยังมีคนเบิ่งอะนะ <laughs>